Aesthetic Portfolio หนึ่งเดียวได้แก่ วี คลินิก บาย ดอกเตอร์ฟาง ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ หมอฟางแล้วก็พี่เดียนะคะ วี คลินิก บาย ดอกเตอร์ฟางค่ะ วันนี้นะคะ เรามางานรับรางวัลนะคะ 3 รางวัลซ้อนนะคะ ก็นั่นก็คือรางวัลอันดับหนึ่งของประเทศไทยที่มียอดฉีดฟิลเลอร์และร้อยไหมอิตาลีสูงสุดของประเทศไทยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากที่สุดเลยนะคะเนาะที่ทำให้เรามาได้อันดับหนึ่งนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจการฉีดฟิลเลอร์ไม่ว่าจะเป็นใต้ตาหน้าผากปากหรือตำแหน่งอื่น ๆนะคะเนาะด้วยความที่ต้องเน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ไม่มีเป็นก้อนเป็นลำแล้วก็เนียนละมุนไม่มีการอักเสบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากจะฟิลเลอร์หรือร้อยไหมอิตาลีแบบไม่เจ็บ แล้วก็อยู่นานไม่มีพังผืดนะคะ อย่าลืมนึกถึง วี คลินิก บาย ดรฟางค่ะ เน้นย้ำนะคะ ความสวยเท่ากับความสุข แต่จะสวยได้ต้องปลอดภัยด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ